งงไหม งงเด็กงง เด็กงง เด็กงง ที่เรายออยู่ผิวน้ำคือ อะไรขี้ครับ ตื่นเต้นอะไร บ้านนี้ทนหนาวได้เหรอปีนี้ บ้านนี้ทนหนาวได้ครับปีนี้ โอ้ยบ้านไหนผิวแตกแล้ว อุบลเหรอ Good evening CT สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับ สวัสดีพี่ทุกคนครับ บ้านนี้ผิวสวยแช่โคลนวันก่อนผิวชุ่มชื้นครับ หมูเด้งคือตัวที่มีตาซ้ายข้างเดียวนะ ทำไมไม่เล่นกับน้อง อากาศดีเด้งบอกอากาศดี อากาศดีวิ่งออกกำลังกายหน่อยให้เหงื่อออก จะได้อุ่นๆอ้าว แม่หนีลงน้ำแล้ว แม่หนีลงน้ำ ว้ายแม่เล่นด้วย ลง ลงเล่นกับแม่ก็ได้ จะห่างครับเนี่ยไม่ใช่ฮิปโปครับ ใช่ฟังละคร ละครผมปิดกองไปนานแล้วครับ ผมปิดกองไปนานแล้วนะพี่เบนนี่ ส่งแล้วเฮ้ยอุ๋งอุ๋ง อึ่งไข่อึ่งขี้ เรียกอึ่งขี้ครับพี่นัท ปลาดุกเราเป็นตอนไหนตอนดำน้ำครับจะเป็นตอนดำน้ำครับพี่ เมโจนา ตอบเลยคอน พ่อโมเก่งแค่ไหนโทรศัพท์ <laughs> เหมือนมะเขือม่วงไม่แปลกอะไรก็เกิดขึ้นได้กับตัว เออเป็นอึ่งไข่เด้งก็อึ่งไข่ก็ต้องสวย อะไรอุ๋ง อุ๋งอุ๋งอะไรเหล็กอะไรอะเด้ง อึ่งไข่มีไข่นะ กำลังกินข้าวเลยเห็นเด้งอยู่ในบ่ออร่อยเลยทีนี้เอาสักหน่อยไหมครับพี่นัทเดี๋ยวผมห่อไปให้ครับ เดี๋ยวผมส่ง หลัง หางเดียวครับ มีหูซ้ายหนึ่งหูใช่ไง มีหูซ้ายหนึ่งหู เฉียบเอียงซ้ายนะ
มันเหนียง
บางคนหวานเขามาจากหวานใจของเขานะครับพี่นัทอะแต่ป่านนี้กำลังกินข้าวแบบหวานๆอยู่ครับพี่นัทอะ พูดไปโต๊ะ <laughs> เด้ง